Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดย ยาแก้ริดสีดวงตราสามก๊กเนี่ยมีทั้งแบบนี้ฮะ แบบแคปซูลสามก๊กดาฟ500 แล้วก็แบบดั้งเดิมเป็นแบบนี้ยาตราสามก๊กนะครับ ถ่ายนุ่มไม่ทรมานแล้วก็ที่สำคัญเป็นยาสมุนไพรแท้ 100% หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยฮะ พิมพ์คำว่ากาโนป๊อกฟาร์มานะครับ ไปหลอนกันครับ
กับวันนี้นะคะ เรื่องที่พี่หินมาจะมาเล่าให้พวกเรา The Scary แล้วก็มินฟังในวันนี้คือ ชื่อเรื่องยังไม่รู้ตัว
ครับ
เป็นเรื่องของพี่หินเองไหมคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่มีคนฝากเล่ามา
เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของนุชที่ฝากผมเล่าฝากพี่หินเล่า
เป็นเรื่องของแฟนพี่หินเลยเหรอ
ใช่แต่ไม่ได้เกิดแบบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับเขาคนเดียวแต่เขามีแบบมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ มาพี่หินมาถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะมา
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
เอ้ยโอ้ยระดับเราไม่ตื่นเต้นแล้วเราผ่านมากี่เวทีแล้วคุณหินมายากล
แต่เราไม่ได้โทรเล่าแบบนี้มานานมากเลยนะครับเกือบ2 ปีแล้ว
ใช่พี่หินเพราะว่าหนึ่งเลยคือพี่หินก็มีงานเยอะแยะมากมายทางมายากลด้วย
ก็ ใช่ครับก็งานเยอะขึ้นแล้วก็ เราอาจจะไม่มีเวลาที่ กลับมานั่งเรียบเรียงเรื่องยาวๆอะไรแบบเนี้ยได้ครับก็เลยอาจจะห่างหายไปแต่ว่าถ้ามีงานอีเวนต์อะไรที่
อืม
น้องมิ้นพาไปคุณตีพาไปอะไรเงี้ยผมก็ไปได้เพราะว่าตรงนั้นเราโอเคเราสามารถทำได้
ครูตีไม่ได้พาไปหรอก
เออเอาน้องมิ้นพาไปน้องมิ้นพาไปใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ตัดได้เราต้องเริ่มค่อยๆตัดเขาละ
ต้องอ๋อต้องอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ให้ลดบทบาทให้น้อยลง
อ่า <chuckles> เอาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
เอาแต่ต้นเลย <laughs> เพราะว่าเวลาเนี่ยเขาวันนี้เขาพูดกับมินว่าอะไรรู้ไหมพี่หิน
ครับ
น้องสาวผมจัดวันแรกอะยังไงอะผมก็ต้องอยู่จนจบ
อ่า
เราก็อุตส่าห์พูดไปว่าครูตีแต่มันจะดึกนะเพราะว่า รายการพี่นัทบางทีมันก็ ตีสองตีสามอะไรเงี้ยเขาบอก น้องผมยังไงผมก็ต้องจัด เนี่ย
เขาอยู่ไหม
มินอ่านแชทเนี่ยตั้งแต่ 4-5 ทุ่มไปเนี่ยไม่เจอนะ
ไม่เจอ
ไม่เจอไม่เห็น ไม่มีอ่ะเอางี้ดีกว่า
แบบนี้เราควรต้องทำไงฮะ
แล้ว นี่ไง เมื่อกี้ยังคุยกับพี่ยอดเลยว่า
อ่า
เนี่ยเมื่อกี้พอพูดชื่อไปพี่ยอดจำชื่อไม่ได้แล้วนะพี่ยอดรู้แต่ว่าเป็นคนที่ใส่แว่น แต่จำชื่อไม่ได้ละล่าสุด
จำไม่ได้ละ
ไม่ได้ละเพราะว่าเขาคำพูดไม่เป็นคำพูดอ่ะ
อ่า
นะแล้ววันนี้ทำเป็นคลิปลุกนู่นนี่นั่นแต่ว่าเขาไม่ได้คลิปลุกเพราะเกรงใจมินนะพี่หิน
อ๋อ
เขาคลิปลุกเพราะว่าเขากำลังจะเป็นดารา
อืม
กำลังจะมีหนัง คือเตะอ่ะคือไปทางเตะซะแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหม
เอาเลยเอาตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
ถ้าเขายังอยู่อ่ะเขามาแล้วเขาไม่มียอมหรอกเพราะเขาสู้อยู่แล้วแม้แพ้ทุกแมตช์แต่ว่าเขาสู้อยู่แล้วถูกไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ไปแล้วหลับไปถึงไหนตอนไหนแล้วเชื่อปะล่ะ
<chuckles> คงจะหลับไปแล้วแหละ
นี่ที่อยู่จริงๆเนี่ยมีนะพี่บอยฉีดปวกพี่หินมายากลพี่ยอด
อ่า
พี่ออโต้นี่
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่จริง บางคนเนี่ยพวกอย่างเงี้ยไม่ได้สัญญาเลยนะว่าจะอยู่ อันนั้นน่ะสัญญาแต่แบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะเราพูดกันแค่เฉพาะพวกเรา The Scary แล้วกัน
อืมอืมอืม
มีแต่คำพูด
<chuckles> เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะหน้าฟีดนะ <chuckles> ผมโดนอีกแล้วครับเนี่ย
ฟ้องแต่ก่อนเขาฟ้องหมดเขาฟ้องพี่นัทฟ้องพี่แจ็คฟ้องพี่ป๋อง ตอนเนี้ย หนูมาจัดแล้ว
นะ
<laughs> ดูสิ
จะฟ้องใคร
เขาจะฟ้องใคร <laughs> ไม่สะใจจริงๆเลย
<chuckles>
นะรู้สึกดีขึ้นไหมพี่หินรู้สึกดีเลยนะ
โอเคโล่งเลยพอได้คุยเรื่องแบบนี้แล้วสมองโล่งเลย
เอามาพี่หินยังไม่รู้ตัวเรื่องราวมันเป็นยังไงคะพี่หิน
โอเคครับก่อนอื่นพี่ขออนุญาตแสดงความยินดีกับน้องมิ้นก่อนนะ
<laughs> ค่ะ
ที่ได้มารับหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ได้อีกบทบาทหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้น้องมิ้นประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็พี่หินเชื่อว่า พี่นัทเนี่ยมองคนไม่ผิดแล้วพี่เองก็เชื่อมือมิ้นมากๆว่ามิ้นเนี่ยสามารถทำได้แน่นอน ก็สู้ๆนะ โอเคครับมาครับทุกคนมาเข้าเรื่องกัน
ขอบคุณมากๆค่ะพี่หินค่ะ
<clears throat> เดี๋ยวผมขออนุญาต เผลอมันอาจจะเผลอติดแบบเรียกพี่เรียกผมอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นแทนตัวเองว่าผมไปเลยแล้วกัน
ได้หมดจะพี่หินก็ได้อะไรก็ได้เอาที่พี่หินสะดวกเลยค่ะ
โอเค ได้ครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเรื่องยังไม่รู้ตัวเนี่ยนะฮะ บอกก่อนนะว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้ยาวมาก เรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับนุชนุชก็คือแฟนของผมเอง
ค่ะ
ซึ่งมันเกิดในช่วงที่เขาเนี่ยยังเป็นเด็กประถมอยู่
อืม
ประมาณน่าจะสักประมาณป.6 ได้ครับ
อืม
นุชเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าในช่วงนั้นเนี่ย นุชนะครับอาศัยอยู่กับพ่อที่โรงงาน เป็นโรงงานผลิตอาหารสัตว์แห่งหนึ่ง
อืม
ในจังหวัดหนึ่งครับ โดยที่ทางโรงงานเนี่ยนะครับเขาจะมีสวัสดิการให้ สวัสดิการที่นุชจำได้คร่าวๆเนี่ยนะครับก็คือพนักงานหนึ่งคน หรือหนึ่งครอบครัวเนี่ยจะได้ห้องพักในโรงงานเลยหนึ่งห้อง
อืมค่ะ
ลูกๆของพนักงานที่จะต้องไปโรงเรียนเนี่ยนะครับทางโรงงานเนี่ยก็จะมีรับรถรับส่งให้ด้วย
อืม
ที่นุชจำได้คร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้สำหรับสวัสดิการที่โรงงานมีให้
อืม
ดังนั้นนะครับที่โรงงานเนี่ย เขาจึงได้สร้างห้องพักหอพักของคนงานเนี่ยครับ ขนาด4ชั้น
อืม
จำนวน3ตึก
ค่ะ
สร้างไว้เพื่อให้พนักงานบางคนเนี่ยที่มาจากต่างจังหวัดแล้วมาทำงานที่เนี่ยครับได้มีที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ไปเลย
อืม
ด้วยเหตุผลนี้เอง พ่อนุชกับนุชนะครับก็เลยได้สวัสดิการตรงนี้ด้วย ได้ห้องอยู่ที่ชั้น4เลย
อืม
นุชกับพ่อเนี่ยครับก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยมาเรื่อยๆและนุชเองก็ด้วยความที่เป็นเด็กอะครับ
อืม
แล้วห้องของตัวเองเนี่ยก็อยู่ชั้นบนสุดเลยนะเวลาที่จะลงไปขึ้นรถนักเรียนเนี่ยนะครับก็จะต้องเดินผ่านห้องพนักงานห้องอื่นๆ
ค่ะ
เวลาเจอใครนุชก็จะกล่าวทักทายสวัสดีพนักงาน ทุกคนที่เจอเลย
อืม
จนลงมาถึงชั้นสองครับ นุชก็มาเจอกับลุงยศ ลุงยศเนี่ยแกเป็นห้องแรกของชั้น ซึ่งต้องอธิบายก่อนนะครับว่าในหนึ่งชั้นของหอพักอะครับจะเป็นห้องลุงยศเนี่ยห้องแรก
อืม
ถัดจากห้องลุงยศมาจะเป็นบันไดขึ้นลงครับ
อืม
ถัดจากบันไดขึ้นลงมาก็จะเป็นห้องเรียงๆกันไป
ค่ะ
แล้วก็เป็นบันไดขึ้นลง
อืม
แล้วก็เป็นอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้าย
อืม
ซึ่งห้องของลุงยศเนี่ยเป็นห้องแรกเลย
ค่ะ
เหมือนเป็นห้องเดี่ยวของแกเลยครับ
อืม
แกจะเป็นคนที่เอ็นดูเด็กๆทุกคนที่นี่เลย ด้วยความที่แกน่าจะอยู่คนเดียวครับแล้วแกก็อาจจะเหงาๆอะไรแบบเนี้ยเพราะแก ต้องแยกตัวออกจากบ้านมาทำงานที่นี่
ค่ะ
ลุงยศเนี่ยเขาจะมีนิสัยเป็นคนที่ชอบเก็บตัวครับไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร แต่จะมีนิสัยที่ชอบเล่นกับเด็กๆคือเหมือนเอ็นดูเด็กๆแหละ
อืม
เลิกงานก็กลับห้องมานอนแกเป็นคนเงียบๆแบบนั้นนะครับ
อืม
แต่ทุกครั้งที่เจอเด็กคนอื่นๆหรือว่าเจอนุชเนี่ย ลุงแกก็จะทักทายเป็นประจำ
ค่ะ
เอาหนูไปเรียนแล้วเหรอลูก เสียง เสียงแบบนี้ครับที่นุชจะคุ้นเคยได้เป็นอย่างดีเพราะจะเป็นเสียงที่ลุงยศเนี่ยทักทายนุชทุกครั้งที่เจอกัน
อืม
นุชก็จะตอบกลับไปด้วยความเป็นเด็กครับว่าค่ะลุงสวัสดีค่ะหนูไปเรียนก่อนนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ครับอยู่บ่อยๆตกเย็นเด็กๆก็จะเลิกเรียนกลับมาที่หอพักของโรงงานและทุกเย็นนะครับช่วง
ค่ะ
5-6 โมงเย็นเนี่ยเด็กๆลูกพนักงานเนี่ยครับก็จะพากันลงมาวิ่งเล่นที่หน้าตึก
อืม
นุชและเด็กคนอื่นๆนะครับก็จะเห็นลุงยศเนี่ยลงมาเล่นกับเด็กๆมาพูดมาคุย มันเป็นช่วงเวลาที่ดูมีความสุขดีนะครับ
อืม
แต่จนกระทั่งเช้าวันถัดมาครับ ลุงยศไม่มาทำงาน
อืม
ไม่มีการแจ้งหัวหน้าด้วยครับว่าทำไมถึงหยุดงาน
อืม
แต่ว่าสำหรับที่เนี่ยครับเขาอยู่กันแบบพี่น้องจริงๆ เวลาที่พนักงานหยุดงาน หัวหน้าครับเขาจะลงลาป่วยให้ทันที
อืม
ซึ่งการลงลาป่วยของที่เนี่ยนะครับก็จะเป็นการหยุดงานแต่ยังได้รับค่าแรงปกติอยู่
ค่ะ
เหมือนหัวหน้าก็พยายามจะช่วยลูกน้องนะครับ ซึ่งตัวพนักงานเองเนี่ยถ้าหยุดแล้วเนี่ยก็ต้องหาเวลาไปโรงพยาบาลด้วย
อืม
เพื่อขอใบรับรองแพทย์ เพื่อนำมาให้หัวหน้าหัวหน้าจะได้นำแนบไปกับใบที่แจ้งหยุดให้
อืม
แต่แล้วครับวันที่หนึ่งก็ผ่านไป ที่ลุงยศไม่มาทำงาน
ค่ะ
วันที่สองผ่านไป วันที่สามผ่านไปลุงยศก็ยังไม่มาทำงาน
อืม
ซึ่งในระหว่าง3 วันเนี่ยครับ พนักงานในหอครับเริ่มบ่นกันครับว่า มันได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นคาวมาจากในตึกเนี่ย
อืม
แต่ไม่รู้มันมาจากไหน มันกลิ่นหนูตายหรือเปล่า
ค่ะ
แต่บางคนก็บอกว่า ถ้าหนูตายกลิ่นมันไม่แรงขนาดนี้หรอก
อืม
มันน่าจะเป็นแบบหมาตายหรือแมวตายตรงไหนหรือเปล่า
อืม
เนี่ยมันได้แต่กลิ่นโชยมาแต่หาต้นตอชัดๆเนี่ยไม่ได้เลยว่ากลิ่นมาจากไหน
ค่ะ
ตอนเนี้ยครับหัวหน้าเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะทำไมเนี่ยลุงยศเนี่ยหยุดงานไปนานจังเลย แล้วไม่มีการโทรมาแจ้งมาบอกเลย
อืม
หัวหน้าครับเขาก็เลยไหว้วานให้ป้าแม่บ้านเนี่ย ช่วยไปดูให้หน่อย
อืม
หัวหน้าก็เดินไปหาป้าแม่บ้านครับ ป้าชวน ผมรบกวนป้าเนี่ยแวะไปดูลุงยศให้หน่อยสิ
อืม
แกหยุดงานไป3 วันแล้วไม่แจ้งอะไรผมเลย
ค่ะ
ถ้ายังไงแล้วป้ากลับมาบอกผมด้วยนะ ป้าเองอะครับก็ตบปากรับคำว่าโอเคเดี๋ยวป้าจะแวะไปดูให้
อืม
พอตอนเช้าอะครับก่อนที่ป้าชวนเนี่ยแกจะไปทำงาน ป้าชวนแกก็แวะไปที่ห้องของลุงยศครับเพราะว่าตึกแกเนี่ยอยู่ใกล้กัน แค่ป้าชวนเดินขึ้นบันไดไปอะครับ
อืม
แกก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าแบบเนี้ย เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นมันลอยเข้ามา แกก็เริ่มแบบเอามือปิดจมูกแบบเอ้ยกลิ่นมันมาจากไหน ยังไม่ทันได้ถึงห้องลุงยศดีเลยครับ
อืม
ป้าชวนบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นอะเหม็นมากๆเลยมาปะทะที่หน้า
อืม ค่ะ
กลิ่นเหม็นเน่ามากๆ แกก็พยายามเดินสวนกลิ่นเนี่ยครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงห้องลุงยศไปยืนอยู่หน้าห้องลุงยศ
อืม ค่ะ
พอป้าแกมาถึงหน้าห้องครับ ป้าชวนแกก็เรียกลุงยศเลยครับ ยศตายศแกอยู่หรือเปล่าเนี่ยตายศ
อืม
หัวหน้าเขาฝากฉันมาถามเนี่ยว่าแกเป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงไม่ไปทำงานทำไมถึงไม่บอกหัวหน้าว่าแกเป็นอะไรแกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อืม
แต่ถามไปเท่าไหร่ครับก็ไม่ได้ยินเสียงลุงยศตอบกลับมาเลย
ค่ะ
ป้าแกก็เลยนึกบางอย่างได้ครับว่าไอ้หน้าห้องของลุงยศเนี่ยข้างๆประตูเนี่ยมันจะมี หน้าต่างบานเกล็ดอยู่
อืม
ป้าชวนแกก็เลยใช้มือของแกเนี่ยครับ ค่อยๆแซะกระจกบานเกล็ดแล้วก็งัดมันขึ้นฮะ
อืม
เพื่อที่จะได้ดูว่าลุงยศเนี่ยอยู่ข้างในหรือเปล่า
ค่ะ
หรือไม่อยู่หรือยังไง
อืม
ปรากฏว่าพอป้าชวนงัดกระจกขึ้นได้ครับ มันมีกลิ่นเหม็นเน่าครับตีสวนออกมาเลย
อืม
พอป้ามองเข้าไปในห้องตอนนั้นนะครับ ป้าแกก็ร้องกรี๊ดเลยครับแล้วก็ร้องไห้ออกมา ผงะถอยตัวออกมาล้มลงไปกับพื้น
ค่ะ
สิ่งที่ป้าเขาเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนั้นนะครับมันคือร่างไร้วิญญาณของลุงยศเนี่ย
อ๋อ
ที่นอนหงายอยู่บนพื้นห้องนะครับ
ค่ะ
ในสภาพศพตอนนั้นก็คือร่างกายเนี่ยมันเริ่มบวมเป่ง
อืม
มีน้ำเหลืองซึมออกจากร่างกาย
อืม
จนที่นอนปิกนิกที่แกนอนอยู่เนี่ยครับมันชุ่มแล้วก็เหม็นไปหมดเลย
ค่ะ
แมลงวันเนี่ยครับบินคุ้งทั่วห้องเลย
อืม
แต่เข้าใจได้นะครับที่คนในตึกเนี้ยหากลิ่น ต้นตอของกลิ่นเนี้ยไม่ได้ว่ามันมาจากไหน
อืม
เพราะว่าห้องแกครับมันปิดสนิทหมดทุกอย่างเลย
อืม
หน้าต่างก็ปิดประตูก็ปิดกลิ่นมันอาจจะเล็ดลอดออกมาแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่ากลิ่นเนี่ยมันลอยออกไปจากห้องนี้นะ
มันอาจจะไม่ได้เยอะได้แรงมาก
ทุกคนไม่ได้สังเกตเลยครับ
อืม
เนื่องจากว่าห้องของยศอย่างที่บอกไปมันอยู่ติดกับประตูทางลงด้วย
ค่ะ
ทางขึ้นทางลงเนี่ย แล้วมันไม่ได้ติดกับห้องอื่นเลยครับ
อืม
พอป้าแกเห็นอย่างนั้นนะครับคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ต่างตกใจครับว่าป้าเนี่ยกรีดร้องอะไรก็พากันเข้ามาดู
ค่ะ
ก็ได้เห็นครับว่า ลุงยศเนี่ยนอนตายอยู่ในห้อง
อืม
จากนั้นก็ได้มีการแจ้งหัวหน้างานครับแจ้งกู้ภัยเพื่อให้ขอให้ทางกู้ภัยเนี่ยมาเก็บกู้ร่างออกไปในวันนั้น
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อญาติครับให้มารับศพของแกเนี่ยครับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
อืม
แต่ความพีคของเรื่องนี้ครับมันอยู่ตรงนี้ หลังจากที่ตลอด 2-3 วันที่ลุงยศ ตายภายในห้องอะครับ
ค่ะ
ตลอด 2-3 วันเนี่ย ทุกๆเช้าเด็กๆที่ไปโรงเรียนเนี่ยครับ บางคนเนี่ยยังได้ยินเสียงลุงยศเนี่ยไออยู่ในห้อง
อืม
บางคนที่เขาเดินผ่านลงบันไดมาเนี่ยครับเด็กๆบางคนเนี่ยก็ยังเห็นลุงยศเนี่ยยืนยิ้มให้อยู่หน้าห้อง
อืม
โดยที่เด็กๆพวกนี้ครับเขายังไม่รู้เลยครับว่าลุงยศนั้นน่ะได้ตายไปแล้วเพราะในวันที่พบศพอะครับมันเป็นวันที่เด็กๆเนี่ยก็ไปโรงเรียนในช่วงเช้าพอดี
ค่ะ อืม
กว่าจะกู้ภัยมาเก็บศพมาอะไรเนี่ยเด็กๆก็อยู่ที่โรงเรียนกันหมดแล้วเลยไม่รู้เลยว่าลุงยศเนี่ยตายไปแล้ว
อืม ค่ะ
พ่อแม่เองอะครับก็ไม่กล้าบอกลูกๆกลัวว่าเด็กๆเนี่ยจะกลัว และอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่ทำให้พนักงานในโรงงานเนี่ยต้องผวาครับ นั่นก็คือเมื่อพนักงานคนอื่นๆน่ะได้ทราบว่าลุงยศเนี่ยตายไปแล้วเนี่ย
อืม
ต่างก็พากันโต้แย้งครับว่า บ้าเหรอพูดอะไรไปทั่วเมื่อวานเนี่ยแกยังมาตอกบัตรเข้างานพร้อมผมอยู่เลย
อุ๊ย ค่ะ
พนักงานบางคนนะครับยังเห็นอยู่เลยครับว่าลุงยศเนี่ยมาตอกบัตรเข้างานพร้อมกับเขา
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าผมเองเนี่ยก็เห็นแกนั่งกินข้าวที่โรงอาหารนะ แกยังยิ้มทักทายผมอยู่เลย
อ้อ
บางคนก็บอกว่าผมเนี่ยก็เห็นแกนั่งมืออยู่ในห้องล็อกเกอร์มั่วแล้วแกจะตายได้ยังไง
อ้อ
ทุกคนครับพยายามแบบโต้แย้งกับสิ่งที่ได้รับมาครับว่า ลุงยศเนี่ยตายไปแล้ว
ค่ะ
เขาไม่เชื่อเพราะว่าทุกคนยังเห็นกันอยู่
เออ
ป้าชวนกับหัวหน้าครับก็พยายามอธิบายครับแล้วก็บอกกับทุกคนครับว่า ลุงยศเนี่ยแกตายไปแล้วจริงๆ
อืม
น่าจะตายไปแล้วเนี่ย 3-4 วัน สภาพศพแกมันเน่าอืด อยู่ในห้องน่ะ
ค่ะ
เขาบอกไปแบบนี้ครับพนักงานพอได้ฟัง ก็อึ้งไปตามๆกันครับเพราะว่าเขาได้รู้แล้วครับว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอที่เขาเห็นกันมาเนี่ย นั่นคือลุงยศในรูปแบบของวิญญาณ
อืม
ไม่ใช่คนอีกต่อไป
ค่ะ
และถ้าเกิดว่าหากย้อนกลับไปในตอนเย็นที่เด็กๆเล่นกันอยู่หน้าตึกแล้วเด็กๆเห็นลุงยศมาเล่นมาคุยด้วย
อืม
ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ลุงยศอ่ะเขาเสียไปก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่า
อืม
แล้วที่ลงมาเล่นกับเด็กๆอ่ะนั่นก็ไม่รู้ว่าเป็นวิญญาณของลุงยศที่ยังไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองเนี่ยได้ตายไปแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับห้องเนี้ยก็ถูกปิดตาย
อืม
แล้วก็แทบไม่มีใครกล้าผ่านอีกเลย
ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดมันก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ แล้วลุงยศ เขาเสีย จากอะไรเรารู้ไหมพี่หิน
รู้ครับลุงยศเนี่ยเสียจากโรคประจำตัวเป็นเส้นเลือดในสมองแตกครับ
ค่ะ อ๋ อ
ก็เลยเป็นการตายที่ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีสัญญาณเตือนนะครับโรคพวกนี้คืออยู่ๆมาก็แบบปึ้งไปเลย
อืมอืม อืม แต่ประเด็นคือ
แกไม่รู้ตัวนั่นแหละครับ
เนาะกำลังจะพูดว่าแกน่าจะไม่รู้ตัวว่าแกเสีย แกก็เลยทำทุกอย่าง ไม่ได้จะหลอกใครนะจริงๆแล้วอะคือเคยทักทายเด็กๆก่อนจะไปโรงเรียนก็ทักทาย
ครับ
อ่ะเคยไปทำงานต้องไปตอกบัตรตรงเนี้ยก็ไปตอกบัตร
ครับ
เอาไปทำงานเสร็จก็ไปกินข้าวที่โรงอาหารคือใช้ชีวิต ตามปกติเพราะแกอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าแกเสีย
อืม ใช่ครับ ซึ่งผมก็ถามนุชไปว่าแล้วตอนนั้นหนูทำยังไงอ่ะหนูจะลงไปเรียนหนูทำยังไงนุชบอกว่าหนูต้องเดิน
อืม
หนูต้องเดิน แทนที่จะลงบันไดฝั่งลุงยศอะครับต้องเดินไปลงอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อเออมันเพราะมันมีบันไดอีกฝั่งนึง
เพราะมีใช่ครับต้องเดินไปลงฝั่งนู้นเป็นเดือนๆเลยกว่าถึงจะกล้ายอมลงฝั่งนี้
แล้วตัวคุณนุชเองเนี่ยเคยได้ แบบถ้าอนุมานไปว่าคุณลุงเสียไปแล้วเนี่ยคุณนุชเนี่ยเคยได้ยินเสียงเหมือนที่เด็กๆคนอื่นได้ยินไหม
นุชไม่เคยได้ยินแบบนั้นครับ
โอ้โชคดี
นุชไม่เคยได้ยินแบบนั้นเพราะว่า หลังจากที่ได้รู้ข่าวอะอย่างที่บอกไปนุชไม่ได้ลงทางนั้นเลย
อืม
ก็เลยไม่ได้ยินเสียงที่แบบว่าจะได้ยินเสียงลุงยศไอหรือว่ามี ลุงยศ ออกมายืนทักทายด้านหน้า
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องเล่าที่มันเกิดขึ้นในโรงงานที่พ่อนุชเขาอาศัยอยู่ช่วงหนึ่งทำงานอยู่ช่วงหนึ่ง
มันโหดตรงที่ว่า ทุกคนเจอเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
เนาะแล้วช่วงเวลาที่เขาเจอเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลางคืนเลยนะเจอกันกลางวันจะๆเนี่ยแหละ
อืม
เออโอ้โห
ทีนี้พอเล่ามาถึงตรงเนี้ยครับน้องมิ้น
ค่ะ
พี่หญิงอยากถามน้องมิ้นว่า
เออ
เรื่องนี้ดูสั้นไปไหม
ก็ไม่นะคะ
ไม่สั้นใช่ไหม
ไม่หรือว่ามันมีต่อเหรอหรือยังไง
แต่จริงๆแล้ว มันไม่มีต่อในเรื่องนี้
อืม
พี่มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่า
เอามาสิ
แต่มันไม่ใช่เหตุการณ์แต่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันเกิดกับพี่นะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ มันบังเอิญอ่ะพี่ต้องใช้คำว่ามันบังเอิญจริงๆอ่ะ
อืม
โอเคครับก็
ของแถมในมินชอบอยู่แล้วมาค่ะ
เป็นเรื่องเป็นของแถมกิมมิคเล็กๆครับเป็นกิมมิคเล็กๆต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าเอ้ยทำไมวันนี้หินมายากลมาสั้นจัง
มาค่ะ ได้ เออ
คลังเรื่องผีผมน้อยมากครับเพราะว่า จากที่อย่างที่บอกไปตอนต้น
อืม
ผมไม่ได้เล่ามาค่อนข้างนานแล้วก็การเรียบเรียงเรื่องในแต่ละเรื่องที่คนส่งมาเนี่ย งานผมค่อนข้างเยอะเลยครับตรงนี้
อืม
มันไม่เป็นเวลาบางวันมีงานเช้าบางวันมีงานบ่ายบางวันมีงานเย็น
ค่ะ มันต้องใช้เวลานะการเรียบเรียงเรื่องเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับก็เลยอาจจะได้มาเป็นเรื่องสั้นๆ
อืม